สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Social Syndrome EP ที่ 7 ตอน Life of Alice เริ่มเรื่องมาที่อลิส เธอเล่นโซเชียลตั้งแต่เด็กๆ เธอมักจะโพสต์ทุกอย่างที่ทำลงเพจทุกวัน จนเธออายุครบ 17 ปี และมีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคน วันหนึ่ง ขณะที่จ๊อบกำลังจะเลิกงานกลับบ้าน เขาก็ได้แวะเข้าไปกดถูกใจรูปของอลิสเพราะชื่นชอบและติดตามเธอมานาน จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากหลังร้าน พอจ๊อบเดินไปดูก็เห็นว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังแอบนั่งโซยมาม่าอย่างอร่อยอยู่ จ๊อบเลยพยายามจะไปจับตัวของเธอไว้ แต่เธอก็ดันสู้กลับจนทำให้จ๊อบหมดสติไป เมื่อตื่นมาก็พบว่าหัวได้มา1แผลและตัวถูกมัดอยู่ จ๊อบเลยถามกับเธอคนนั้นว่ามันคืออะไร เธอก็บอกว่าเรากลัวนายฟื้นขึ้นมาแล้วทำร้ายเราก็เลยมัดเอาไว้ และขอบคุณที่นายไม่เป็นอะไรมาก พอจ๊อบเห็นหน้าของเธอคนนั้น ก็รู้ทันทีว่าเธอคืออลิสคนที่เขาชื่นชอบและติดตามมาตลอด ตัดมาที่ตำรวจ เขาได้มาสำรวจที่บ้านของอลิส เนื่องจากแม่ของเธอได้แจ้งความว่าอลิสหายตัวไป แต่อยากจะให้เก็บข่าวไว้เป็นความลับ ซึ่งแม่ของอลิสได้ให้การกับตำรวจว่า เธอและอลิสไม่ได้มีปากเสียงกัน อลิสเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่ายมาตลอด วันก่อนอลิสยังมาอ้อนขอนอนกับเธออยู่เลย แถมอลิสยังโพสต์รูปลงเพจไว้ด้วย ตำรวจเลยเอารูปล่าสุดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วมาให้ดู เป็นภาพที่อลิสทำขนมเค้กอยู่ในบ้าน ทำให้ตำรวจรู้สึกสงสัยว่า ตอนนี้อาจมีคนคิดจะบิดเบือนรูปคดีอยู่ และจะขอเช็คข้อมูลจาก IP หน่อย แต่แม่ของอลิสกลับบอกว่าไม่ต้อง เธอบอกว่าเธอเป็นคนโพสต์เอง เพราะบางทีเธอต้องแก้ไขปัญหาแทนอลิส ตำรวจก็เลยถามว่าคุณทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ จู่ๆตำรวจอีกคนก็เอาบางอย่างมาให้ดู แม่อลิสก็บอกว่าเธอดูแลเพจนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ที่อลิสมีอาการทางประสาท ตัดมาที่จ๊อบได้ถามสาเหตุที่อลิสหนีออกมา แต่อลิสก็ไม่ยอมตอบ และถามกลับว่าจ๊อบอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า จ๊อบก็เผลอหลุดปากบอกไปว่าอยู่คนเดียว จู่ๆอลิสก็หยิบของป้องกันตัวขึ้นมา ทำให้จ๊อบคิดว่าอลิสจะเข้ามาทำร้ายเขา เลยบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับตัวยง กดไลค์ให้ทุกรูปเลย พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปล่าสุด อลิสก็บอกว่าเพจนั้นน่ะไม่ใช่เธอมาสักพักแล้วนะ ก่อนจะขอไปอยู่ที่บ้านของจ๊อบ ทำให้จ๊อบนั้นรู้สึกสงสัยมาก หลังจากที่อลิสหนีออกจากบ้านไป แม่ของเธอก็เครียดหนักมาก เพราะทางลูกค้าที่จ้างอลิสได้ติดต่อมา เธอเลยโกหกไป บอกว่าอลิสป่วยเป็นไข้เลือดออก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ตัดมาที่จ๊อบได้ซื้อเสื้อผ้ามาให้อลิสใส่ และถามกับอลิสว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน เพราะเขาไม่ได้รวย ดูแลตัวเองก็ยังจะไม่ค่อยได้เลย อลิสได้ยินแบบนั้นก็เลยจะเก็บกระเป๋าหนีไป ทำให้จ๊อบไม่มีทางเลือก เลยบอกให้อลิสอยู่ที่นี่ต่อไป ขณะที่จอบพักอยู่อลิสก็ใส่เสื้อที่จอบซื้อมาให้ถ่ายรูปให้ดูสักพักตั้มเพื่อนของจอบที่ชอบอลิสเหมือนกันก็เดินเข้ามาพอดีเลยสงสัยว่าจอบไปเอารูปนี้มาจากไหนจอบก็บอกว่าไม่รู้คงเป็นรูปใหม่ละมั้งตั้มก็บอกว่าไม่มีทางเพราะในเพจลงไว้ว่าน้องอลิสป่วยอยู่และเขารู้สึกเป็นห่วงอลิสมากๆถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอลิสเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยจอบก็บอกว่ามึงอินเกินไปปะวะตั้มก็เลยบอกกับจอบว่ามึงไม่เข้าใจกูเห็นอลิสมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนโตมาด้วยกันน่ะจนมันกลายเป็นความผูกพันไปแล้วจอบก็เลยถามกับตั้มว่าแล้วถ้าความผูกพันที่มึงว่ามันเป็นเรื่องโกหกล่ะถ้าตัวจริงของน้องเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นและเขาต้องฝืนมาตลอดมึงว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไงตั้มก็บอกว่าไม่มีทางหรอกใครมันจะมาทนฝืนได้นานขนาดนี้กูว่านะถ้าจะมีใครต้องมานั่งเฟกตลอดเวลา17ปีกูว่ามันคงเป็นบ้าไปแล้วคำพูดนั้นทำให้จอบคิดว่าอลิสอาจจะกำลังป่วยอยู่พอจอบกลับมาถึงห้องอลิสก็บอกว่าเธอรู้สึกเบื่อเบื่อจอบเลยพาเธอออกมาสูดอากาศข้างนอกแล้วระหว่างที่คุยกันอยู่จู่ๆจอบก็ถามกับอลิสว่าสนุกพอหรือยังถ้ากลับบ้านไปตอนนี้ไม่มีใครโกรธหรอกนะทำให้อลิสรู้สึกโมโหบอกว่าเราไม่ได้จะหนีออกมาจากบ้านเล่นๆนะที่ทำอยู่เราคิดมาดีแล้วจอบก็เลยตอบว่าอลิสบอกว่าคิดดีแล้วหรอคนป่วยๆอย่างเธอเนี่ยนะพร้อมกับเอารูปที่อลิสเคยโพสต์เพจเมื่อนานมาแล้วมาให้ดูซึ่งในรูปมียาระงับประสาทวางอยู่ใกล้ๆกับตัวเธอจอบเลยบอกให้อลิสยอมรับความจริงได้แล้วป่วยก็คือป่วยเกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไงนึกถึงแม่บ้างสิเธอน่าจะรู้ดีที่สุดนะว่าแม่ตัวเองเป็นแบบไหนอลิสได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาจอบก็บอกต่อว่าถ้าวันหนึ่งเขาเลี้ยงไม่ไหวจะทำยังไงคิดถึงอนาคตเยอะๆและกลับไปเคลียร์กับแม่ซะเดี๋ยวเขาจะไปส่งขณะที่จอบไปเอารถและหันกลับมาอลิสก็หายไปจากสะพานแล้วทำให้จอบรู้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เขาเลยกระโดดตามลงไปช่วยเมื่อช่วยอลิสขึ้นมาได้จอบก็ตอบว่าเธอด้วยความโมโหอลิสก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าอนาคตของเรามันไม่มีแล้วเว้ยจนกว่าเราจะช่วยแม่ของเราได้ทำให้จอบรู้สึกสงสัยอลิสก็ได้บอกความจริงว่าคนที่ป่วยก็คือแม่ของเธอตัดมาที่แม่ของอลิสกำลังไล่ตอบคอมเมนต์ในเพจอยู่และความจริงก็เปิดเผยเรื่องที่เธอได้เอารูปซ้ำมาโพสต์ใหม่ทำให้เธอรู้สึกเครียดมากและหยิบยาระงับประสาทขึ้นมากินทางด้านของอลิสเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้จอบฟังว่าในวันที่เธอเกิดมาคือวันที่พ่อทิ้งแม่ไป จากนั้นแม่ก็สร้างเพจขึ้นมาเพื่อสอนการเลี้ยงลูกให้ perfect แรกๆเธอก็มีความสุขจนคนเริ่มติดตามเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแม่ของเธอก็เปลี่ยนไปและให้ความสำคัญกับคนในเน็ตมากกว่าเธออย่างสีเสื้อผ้าที่เธอชอบก็ต้องใส่สีชมพูตามที่แฟนเพจโหวตกันซึ่งจริงๆแล้วเธอชอบสีฟ้ามากกว่าขนาดเลือกสายเรียนต่อแม่ของเธอก็ยังให้ลูกเพจโหวตกันและบังคับให้อลิสเรียนตามนั้นเธอต้องฝืนทำมันไปทุกวันจนคนเริ่มจับผิดกันเยอะมากขึ้นพอยิ่งโดนจับผิดโรคประสาทของแม่ก็กำเริบสุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหว เลยตัดสินใจทำร้ายตัวเอง เมื่อตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าแม่นอนอยู่ข้างๆกับเธอ เธอดีใจมากที่เห็นแม่ทำแผลและเห็นเธอเป็นคนสำคัญ แต่พอเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็เห็นว่าแม่ของเธอได้โพสต์รูปที่นอนอยู่ด้วยกันทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเห็นแบบนั้นแล้วก็รู้ได้ทันที ว่าแม่ของเธอไม่เคยเห็นเธอสำคัญเลยสักนิด เธออยากจะช่วยแม่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี จอบได้ยินแบบนั้นก็ปลอบใจเธอ และถ้าอลิสอยากจะทำอะไรก็ทำเลย เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ ทำให้อลิสรู้สึกดีขึ้นมามาก และทั้งสองก็จุดๆกัน ตัดมาที่แม่ของอลิสจู่ๆใครบางคนก็ส่งคลิปที่อลิสกับจ๊อบอยู่บนสะพานมาให้ดู และเหมือนว่าเธอคิดจะทำอะไรบางอย่างเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่จ๊อบกำลังจะออกไปทำงาน พวกแฟนคลับของอลิสก็พากันเข้ามารุมยำมาม่าจ๊อบ ทางด้านของอลิสพอเปิดโทรศัพท์ดู ก็พบว่าแม่ของเธอได้โพสต์คลิปของตัวเองลง เพื่อแจ้งให้ทุกคนคิดว่าอลิสนั้นถูกลักพาตัวไป เธอเลยต้องโกหกเพื่อปิดข่าว และได้ส่งคลิปวิดีโอที่จ๊อบกับอลิสอยู่ด้วยกันทำให้ทุกคนช่วยกันตามหาตัวจ๊อบเพื่อจะเอามาลงโทษให้สาสม ซึ่งทางด้านของจ๊อบก็วิ่งหนีทีนอย่างสุดชีวิต และในตอนนั้นอลิสก็ลงมาพอดี พวกเขาทั้งสองก็เลยหาที่ซ่อนตัวกัน อลิสก็เอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเธอ จ๊อบก็เหมือนจะคิดแผนดีๆออก เขาเลยถามกับอลิสว่าอยากจะช่วยแม่จริงๆไหม ถ้าหนีไม่ได้เราก็ไม่ต้องหนี จากนั้นจ๊อบก็ออกไปล่อพวกแฟนเพจ และให้อลิสเอารถของเขากลับบ้านไปหาแม่ ทางแม่ของอลิสพอเห็นคอมเมนต์ต่างๆที่ต่อว่าจ๊อบก็ยิ้มออกมาอย่างสะใจ สักพักก็มีเสียงเปิดประตูห้อง แม่ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาดู และพบว่าอลิสแต่งตัวสวยอยู่ในห้องแล้ว เธอดีใจมากที่อลิสกลับมา แต่ดูเหมือนว่าภาพที่เธอเห็นจะเป็นภาพหลอน เมื่อเห็นภาพความจริง อลิสก็บอกกับแม่ว่าเธอนั้นท้อง พอแม่รู้แบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาจนสติแตก อลิสก็ขอโทษแม่ของเธอ ที่เธอเป็นเด็ก perfect แบบที่แม่ต้องการให้ไม่ได้ แต่เธอก็ยังเป็นเธอ และอยากจะให้แม่มองเธอแบบที่เป็นอยู่จริงๆ แม่ได้ยินแบบนั้นก็รับไม่ได้ และหาทางจะเอาออก ก่อนจะไปหยิบไม้กอล์ฟขึ้นมา พร้อมกับคิดแผนว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุ อลิสก็เลยพยายามบอกให้แม่หยุด แต่เธอก็ไม่ฟัง จนหันไปเห็นกล้องที่อลิสแอบตั้งเอาไว้ และทุกคนก็ต่อว่าเธออย่างหนัก อลิสก็ขอโทษแม่เธอที่ต้องทำแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกเสียใจมาก จากนั้นตำรวจก็พากันเข้ามาจับแม่เธอเอาไว้ ตัดมาที่จ๊อบที่ถูกยำมาม่าจนเละ พอพวกแฟนเพจเห็นคลิปนั้น ก็พากันเดินหนีหายไปกับกีบเมฆกันเลย หลังจากวันนั้นจ๊อบก็กลายเป็นคนดังที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันมากมาย จู่ๆอลิสก็แวะมาหา จ๊อบก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง อลิสก็บอกว่าเธออยากจะดูแลแม่ให้มากที่สุดก่อน ส่วนเรื่องเพจอีกแป๊บก็คงจะปิดไปเลย จ๊อบก็เห็นด้วย และได้เอาภาพที่ตำรวจส่งมาให้ดู เป็นภาพที่ตรวจครรภ์ที่อลิสเป็นคนเขียนให้มันขึ้น2ขีด ทั้งสองคนก็คุยเล่นกันอย่างสนุก ก่อนที่อลิสจะกลับบ้านไป เธอได้ขอบคุณจ๊อบสำหรับทุกอย่าง และขอให้จ๊อบส่งรูปนั้นมาให้เธอหน่อย เมื่อจ๊อบกดส่งรูปนั้นไป เขาสงสัยเลยถามอลิสว่าจะเอารูปไปทำอะไร อลิสก็ไม่ตอบได้แต่ยิ้มออกมา ก่อนที่อลิสจะเอารูปนั้นไปโพสต์ลงเพจ พร้อมกับแคปชั่นว่า Goodbye ซึ่งคนก็เข้ามากดถูกใจกันเยอะมากๆ แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย